เราก็ได้ผ่านการอภิปรายมาแล้ว1วันนะคะก็สื่อมวลชนก็มาถามดิฉันเมื่อเช้านี้ค่ะว่ามีฝ่ายค้านฝากมานะคะว่าอยากให้ดิฉันพูดยาวๆหน่อยนะคะก็จริงก็พยายามจะชี้แจงในสาระที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะใช้เวลาของสภาค่ะให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ อยากจะ บอกก็คือว่าหลายๆท่านนะคะที่อภิปรายไปแล้วเมื่อวานนะคะบางคนก็อภิปรายในเรื่องของคนอื่นนะคะหรือว่าอภิปรายในเรื่องของรัฐบาลชุดอื่นนะคะดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าจะตอบยังไงดีนะคะ ก็ที่ผ่านมาค่ะมีท่านสมาชิกนะคะอภิปรายในเรื่องของการครอบครองที่ดินของโรงแรมเทมส์วัลลีย์นะคะเขาใหญ่ค่ะซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะก็มีรัฐมนตรีวราวุธนะคะแล้วก็ท่านรองอนุทินได้พูดในรายละเอียดไปบ้างแล้วนะคะซึ่งมีกรมที่ดินด้วยนะคะที่ได้ชี้แจงในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าวนะคะก็ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะคะแล้วก็บริษัทของครอบครัวดิฉันนะคะทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนะคะในการเข้าประกอบกิจการโรงแรมทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความถูกต้องนะคะ ก็เช่นเดียวกับผู้ประกอบการอื่นๆที่อยู่ใน ตรงพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะคะที่เขาใหญ่ก็ จริงก็หาไม่ยากนะคะอยู่ตรงถนนธนรัตน์เลยนะคะหาข้อมูลเพิ่มกันได้ค่ะ ก็เพื่อกระชับเวลานะคะดิฉันขอยืนยันสรุปตรงนี้อีกรอบนะคะว่าการครอบครองที่ดินการประกอบกิจการการทำธุรกรรมใดๆของครอบครัวแล้วก็กิจการในครอบครัวของดิฉันนะคะเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็มีที่ทางท่านสมาชิกฝ่ายค้านนะคะอภิปรายในเรื่องของ call center นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามข้อมูล ทั้งหมดนะคะจริงๆตอนแรกดิฉันนึกว่าท่านจะอภิปรายเรื่อง ประกันสังคมนะคะแต่ว่าท่านอธิบายเรื่อง call center นะคะ ดิฉันขอเรียนเรื่องว่า call center เนี่ยนะคะรัฐบาลก็ได้ปฏิบัติการแล้วก็ทำ ไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วนะคะซึ่งก็แก้ปัญหาไปได้ ไกลมากพอสมควรแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าดีค่ะก็เป็นประโยชน์ในการที่ท่านได้มาช่วยสรุปข่าวด้วยนะคะ การแก้ปัญหาของ call center ค่ะเราทำต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐานะคะก้าวสำคัญก็คือว่ามีการประสานมือประสานงานประสานแรงประสานกำลังต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมาเองจีนนะคะแล้วก็มีกัมพูชาด้วยค่ะที่มาช่วยกันนะคะในการจับการปราบการตัดไฟแล้วก็จริงดิฉันก็ได้มาตอบในกระทู้สดไปแล้วด้วยนะคะในเรื่องของข้อมูลแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสั้นๆอีกครั้งแล้วกันนะคะในเรื่องของการตัดน้ำมันตัดสัญญาณเนี่ย มีคำชมนะคะจากประเทศจีนทันทีที่ดิฉันไปเจอนะคะว่าได้ตัดสินใจเด็ดขาดมากแล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้อย่างรวดเร็วนะคะก็ได้คำชมจากท่านสีจิ้นผิงเลยนะคะอันนั้นเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของเราคนไทยทุกๆคนค่ะ ฝ่ายจีนนะคะก็มีการสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลนะคะแล้วก็การข่าวต่างๆนะคะซึ่งในวันนี้ต้องพูดได้ว่าปัญหา call center ที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด มาจากความร่วมมือนะคะจากทุกๆประเทศที่เราขอความร่วมมืออันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านและเมื่อเกิดวิกฤตที่คล้ายๆกันเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราอย่างเต็มที่ค่ะ ในเรื่องของการซีลชายแดนอันนี้สำคัญมากนะคะการซีลชายแดนเป็นเรื่องที่เราต้องขอความร่วมมือจากประเทศเขาจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราทำไปโดยของประเทศเราเดี่ยวๆก็จะเกิดความขัดแย้งภายในอีกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยกันทำแล้วก็ได้ผลอย่างดีมากๆนะคะเราก็ทำงานกันเป็นทีมนะคะแล้วก็หวังว่าฝ่ายค้านนะคะจะเข้าใจการทำงานแบบทีมเวิร์กแล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ทางกระทรวง DE นะคะก็ท่านประเสริฐนะคะก็ได้จัดตั้งศูนย์ AOC นะคะ1441 เพื่อเป็นศูนย์กลางในการบูรณาการทำงานร่วมกันค่ะเป็นการรับแจ้งเหตุจากพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงนะคะจำนวน 100 คู่สายนะคะแล้วก็ได้ระงับบัญชีม้าไปแล้วนะคะ 1.92 ล้านบัญชีนะคะรวมทั้งมีการ มีระบบติดตามบัญชีที่มีธุรกรรมทางการเงินที่ผิดปกตินะคะแล้วก็มาเพิ่มมาตรการธนาคารยกระดับการตรวจสอบการเปิดบัญชีใหม่ให้มีการตรวจสอบประวัติมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะเป็นการป้องกันต่อไปในอนาคตค่ะให้มีการเปิดบัญชีม้าได้ยากยิ่งขึ้นนะคะต้องมีการมา พิสูจน์ตัวตนแสดงตัวตนมีขั้นตอนอีกมากมายที่ทำให้การสร้างบัญชีม้าใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่งขึ้นนะคะส่วนเรื่องซิมม้าเองค่ะเราได้กวาดล้างซิมม้าไปแล้วนะคะ 2.4 ล้านเลขหมายค่ะแล้วก็มีการระงับซิมต้องสงสัยที่มีการใช้งานแบบผิดปกตินะคะไม่ผ่านการยืนยันตัวตนอีก 2.8 ล้านเลขหมายค่ะ นอกจากนี้ค่ะได้ตรวจสอบผู้ใช้ Mobile Banking นะคะที่ลงทะเบียนหลังจากวันที่ 1 มกราคม 68 ซึ่งมีจำนวน 3.176 ล้านเลขหมายค่ะหากไม่มายืนยันตัวตนก็จะไม่สามารถใช้ Mobile Banking ได้ค่ะ ตั้งแต่มีมาตรการที่จริงจังนะคะในการตัดน้ำตัดไฟ แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตเสาสัญญาณนะคะสถิติการแจ้งคดีอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหมดของประเทศไทยลดลงไปถึง 20% นะคะโดยเฉพาะคดี call center เฉพาะ call center อย่างเดียวเนี่ยลดลงถึง 67% ค่ะ ความเสียหายนะคะที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนลดลงกว่า 50% นะคะจากวันละ100ล้านบาทเหลือ50ล้านบาทนะคะซึ่งก็เคยบอกไปแล้วค่ะว่าตัวเลขนี้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะรัฐบาลจะทำให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ50ล้านบาทก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะขณะนี้นะคะสิ่งที่กำลังทำแล้วก็เร่งรัดอยู่ก็มีเรื่องเข้าครม.ไป นานแล้วเหมือนกันนะเกือบ2เดือนแล้วนะคะแล้วก็คือมีการร่างพรก.มาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกาค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ Digital Wallet นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงของรัฐบาลค่ะแต่ก็แน่นอนค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเรือธงอันนี้นะคะก็ลำนี้ก็กำลังเผชิญมรสุมการคัดค้านจากหลายองค์กรนะคะซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลรับฟัง นะคะความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์นะคะก็รับฟังแล้วก็สิ่งที่เป็นนโยบายใหม่ๆที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะจริงๆเราก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ยาวนานขึ้นเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายดีๆ ในอดีตนะคะที่นำกลับมาใช้ใหม่นะคะก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะคะเราก็ไม่ได้อยากจะเอาขึ้นมาเพื่อจะเป็นการรำลึกความหลังหรืออะไรนะคะอย่างเช่น ODOS เนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆของประเทศเรานะคะการเตรียมเด็กๆการเตรียมเยาวชนการเตรียมคนรุ่นใหม่เพื่อให้มี skill เพื่อให้มี education ที่ดีที่พร้อมสำหรับอุตสาหกรรมใหม่ๆในอนาคตสำหรับการจ้างงานใหม่ๆอาชีพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรามีการลงทุนจากต่างประเทศมากมายที่เข้ามานะคะตัวเลข BOI ก็สูงสุดในรอบ10ปีอันนี้เราก็ต้องเตรียมพี่น้องประชาชนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เขามีการศึกษาให้เขามีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะถึงจะเป็นนโยบายที่เคยมีมาแล้วนะคะแต่ว่าเราพยายามเพิ่มมิติใหม่ๆเพิ่มโอกาสให้คนกลุ่มใหม่ๆค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นคนกลุ่มเดียวหรือว่าโอกาสกระจายไม่ทั่วถึงพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็เน้นย้ำค่ะว่าการเตรียมคนสู่โลกในอนาคตอีก10ปี20ปีข้างหน้าเราจะได้มีคนที่พร้อมส่วนคนในยุคปัจจุบันนั้นเราก็พยายามจะแลกเปลี่ยนเลยค่ะวิชาความรู้ที่เวลาเราเอาบริษัทใหญ่ๆมาตั้งเนี่ยเขาก็เข้ามาสอนเราด้วยเราเรียนรู้จากเขาเขาเรียนรู้จากเราอันนี้ก็เป็นทางลัดค่ะที่จะสามารถให้คนมีศักยภาพที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆค่ะ ซึ่ง Digital Wallet ของเรานะคะเราก็พยายามประคับประคองอย่างดีนะคะเพื่อที่จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเป้าหมายของเราคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน2รอบแรกเราก็จำเป็นจะต้องแจกเป็นเงินสดนะคะแม้จะว่าถูกมองว่าไม่ตรงปกนะคะแต่ว่ายืนยันว่าตรงเป้าแน่นอนนะคะ ตามข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะที่ทางท่านรัฐมนตรีก็ได้ พูดไปแล้วนะคะก็หลายรอบนะคะก็มีการพูดเรื่องเศรษฐกิจดีขึ้นยังไงเป็นองค์ประกอบยังไงในการทำให้ เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศดีขึ้นนะคะ ในส่วนของรอบที่ 3 ซึ่งกำลังจะมาถึงแล้วนะคะก็จะเป็น Digital Wallet แบบเต็มรูปแบบอันนี้ก็มีการพัฒนาระบบนะคะก็เดี๋ยวจะมีการลองการใช้อะไรให้ถูกต้องรัดกุมอย่างดีนะคะเราก็จะมีการเริ่มต้นจากเยาวชนอายุ 16 ถึง 20 ปีค่ะ ซึ่งมีพลังในการบริโภคนะคะแล้วก็มีความตื่นตัวทางเทคโนโลยีค่ะเรียนรู้รวดเร็วนะคะก็จะเป็นกำลังสำคัญในการเรียนรู้ระบบต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็อีกหลายๆคนในบ้านด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป้าหมายระยะยาวของนโยบายนี้นะคะก็คือการยกระดับสังคมไทยเป็นสังคมดิจิทัลค่ะซึ่งดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าภายใน1วาระของรัฐบาลนี้นะคะจะเกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะปกก็ตรงเป้าก็โดนด้วยค่ะอันนี้ค่ะ เศรษฐกิจที่วิกฤตต่อเนื่องกันมาเป็น10ปีนะคะอย่างที่ท่านรองนายกพูดเมื่อกี้นะคะก็ถ้าทำแบบเดิมไม่มีวิธีการใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่เราก็จะพัฒนาได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีการอัปเดตวิธีใหม่ๆแล้วก็แนวของเศรษฐกิจด้วยดิจิทัลด้วยก็ต้องมาควบคู่กันนะคะ ขอ หายใจค่ะประเด็นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นประเด็นของเรื่องชั้น14นะคะ ก็ทราบว่าท่านสมาชิกฝ่ายค้านนะคะที่อภิปรายเรื่องนี้นะคะกับดิฉันเองนะคะก็เราก็มีความคิดเห็นที่ ต่างกันนะคะเพราะว่าท่านก็เคย ไปมีความเคลื่อนไหวกับกลุ่มพันธมิตรนะคะที่ภูเก็ตนะคะก็แต่ยังไงดิฉันก็เชื่อมั่นค่ะว่าท่านคงไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกจากตอนนั้นนะคะมาอภิปรายดิฉันในวันนี้ด้วยนะคะ ก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็ได้พูดไปในรายละเอียดหมดแล้วนะคะดิฉันอยากจะขอ ชี้แจงประเด็นนะคะในฐานะของ ลูกสาวคนหนึ่งค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่คุณพ่อกลับมาอยู่ที่ ประเทศไทยนะคะจนถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลชั้น 14 เนี่ยดิฉันยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะคะก็ไม่อยากให้ท่านอภิปรายให้เกิดความสับสนเหมือนกับว่าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วก็มีอำนาจในการสั่งข้าราชการหรือว่าสั่งใครๆใดๆนะคะดิฉันเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ ตอนนั้นก็ไม่มีอำนาจ ใดๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องของความถูกต้องแล้วก็กฎระเบียบเนี่ยถึงจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะคะทุกคนที่มีหน้าที่รักษากฎระเบียบเขาก็ต้องทำแบบนั้นต่อค่ะอย่างที่บอกว่าจริงๆการจะอภิปรายอะไรแบบนี้ก็ต้องเห็นค่านะคะของผู้ที่รักษากฎหมายคนที่เป็นข้าราชการด้วยนะคะเพราะว่าการพูดแบบนี้ก็ทำเหมือนเป็นการด้อยค่าไปด้วยในตัวนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่ออย่างยิ่งนะคะไม่ว่าลูกคนไหนก็ตามนะคะที่เห็น ความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับ คุณพ่อนะคะที่ ผ่านมาเป็นเกือบ20 ปีเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะ แล้วก็ สถานการณ์ที่ทั้งหมดที่ผ่านมานะคะในรอบ 20 ปีเลยก็ว่าได้ของประเทศเราเองเนี่ย ทุกท่านก็ต้องทราบดีถึงความ ยากลำบากนะคะที่เรา แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้ประสบมานะคะในเรื่องของความอยุติธรรมนะถ้าจะหาใครสักคนที่เผชิญเรื่องของความ ไม่อยุติธรรมดิฉันมั่นใจว่าดร.ทักษิณนะคะคือหนึ่งใน คนท็อปๆเลยนะคะที่ได้รับความไม่ยุติธรรมนะคะ ท่านนะคะได้ถูกยึดอำนาจนะคะทางการเมือง นอกจากถูกยึดอำนาจทางการเมืองแล้วนะคะก็ยังถูกอายัดทรัพย์สินนะคะถูกยึดทรัพย์สิน ถูกลอบสังหารนะคะ หลายรอบนะคะที่ฉันอยู่ ตอนนั้นอยู่มหาวิทยาลัยนะคะก็ ทราบว่าคุณพ่อถูกลอบสังหารแต่ว่าสมัยนั้นเครื่องมือสื่อสารก็ไม่ดีเหมือนสมัยนี้นะคะ พอเราได้ยินมา เด็กอายุ 18 19 คนหนึ่งที่ทราบว่ามีคนตั้งใจจะ สังหารนะคะ ก็ ไม่ได้ มีความรู้สึกที่ดีหรอกค่ะแต่ว่าในวันนั้นเองก็ ไม่ทราบด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะได้ยินแค่ข่าวแล้วก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งกว่าจะทราบว่าสรุปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องลุ้นแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะก็หลายครั้งก็เป็นสิ่งที่ เกิดความเจ็บปวดของคนในครอบครัวนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ต้องถูกพัดพรากนะคะไปไกลกันอยู่คนละประเทศเสมอนะคะ พอเวลาผ่านมาสักพักนะคะก็ ดิฉันก็พยายามที่จะ เดินทาง นะคะไปหาคุณพ่อ บ่อยๆนะคะแล้วก็จะได้ไม่คิดถึงกันมากจนเกินไปนะคะก็ไปมาตลอดค่ะ จนกระทั่งช่วงโควิดนะคะดิฉันท้องลูกคนแรกนะคะก็ไปเหมือนเดิมเช่นกันแต่ว่าก็เดินทางยากนิดนึงค่ะมีการกักตัวเกิดขึ้นควอรันทีนช่วงนั้นทุกคนน่าจะจำได้การเดินทางก็ยากลำบากค่ะ พอดิฉันไปบินไปตอนช่วงนั้นเนี่ยท้อง6เดือนนะคะไปอยู่กับท่านเดือนนึงกลับมาก็7เดือนพอดีค่ะตอนนั่งเครื่องบินก็เสียน้ำตากันนิดนึงนะไม่ทราบว่าโควิดจะหยุดเมื่อไหร่ตอนนั้นนี่ยังไม่มีวัคซีนนะคะแล้วก็ คนที่บ้านก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเราเดินทางท้องโตอย่างนั้นเนี่ย เราจะติดโควิดไหมแล้วก็ไม่ทราบว่าโควิดมันแรงหรือมันเบา วัคซีนได้ไหมโรงพยาบาลไหนมีที่รักษานะคะก็เป็นอย่างหนึ่งที่ดิฉันเองผ่านมากับครอบครัวนะคะ แน่นอนว่าความไม่ยุติธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะมันทำให้ครอบครัวเราที่สนิทกันอยู่แล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเราผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมาด้วยกันแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันได้ เติบโตขึ้นมาอย่างมีสตินะคะแล้วก็ทราบว่า อะไรเป็นสิ่งที่ควรไม่ควรนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันอยู่เสมออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ฝึกฝนตัวเองมาอยู่นะคะในเรื่องที่มีความลำบากก็มีข้อดีที่ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอค่ะฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็แล้วก็ที่ผ่านมานะคะก็มีท่านสมาชิกนะคะก็กล่าวหาว่าคุณพ่อได้กลับมาเพราะว่ามีการดีลกับปีศาจนะคะผ่านการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้นะคะซึ่งก็ 100% ค่ะไม่ใช่ความจริงเลยนะคะเพราะนี่ก็คือการตัดสินใจของท่าน อย่างเต็มรูปแบบว่าจะกลับมาดิฉันเองก็มีการด้วยความที่รู้จักคุณพ่อนะคะว่า ก็ไม่อยากให้ท่านกลับมาแล้วก็ต้องติดคุกหรือว่าต้องถูกจำกัดที่ทางอะไรก็ตามค่ะดิฉันก็เป็นห่วงก็บอกว่าไม่เป็นไรไหมอยู่เมืองนอกก็ได้เดี๋ยวเราก็เจอกันได้นะคะ แต่ว่าท่านก็บอกเลยว่าท่านก็อยากใช้เวลาที่เหลือของท่านเพราะท่านตอนนี้ก็ ปีนี้ก็75แล้วนะคะ ก็บอกว่าอยากใช้เวลาที่เหลือกับที่บ้านครอบครัวที่เมืองไทยนะคะอยากอยู่เมืองไทยเพราะว่าชีวิตท่านก็เติบโตที่เมืองไทยมาโดยตลอดท่านมีความรักแล้วก็ห่วงพี่น้องประชาชนอย่างมากนะคะคิดอะไรก็จะคิดเรื่องเศรษฐกิจคิดให้พี่น้องประชาชนรวยนะคะดิฉันก็ฟังท่านแล้วก็รู้สึกว่ามี passion นะคะ มีแรงบันดาลใจในการทำงานเพราะรู้สึกว่า จริงๆคนเราเจอเรื่องมากมายขนาดนี้แต่ก็ยังคิดเรื่องดีๆกับคนอื่นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องใช้ พลังบวกเยอะๆในใจนะคะก็ดิฉันคิดว่าดิฉันก็ได้อะไรมาจากตรงนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าวันนั้นนะคะ เรา ทางเพื่อไทยนะคะแล้วก้าวไกลจับมือกันสำเร็จ แล้วก็ตั้งรัฐบาลได้ท่านเองเป็นผู้นำ รัฐบาลส่วนพวกเราก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะยังไง ดร.ทักษิณก็กลับมาอยู่ดีค่ะไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นรัฐบาลที่จัดตั้งโดยใครอันนี้คือ เรื่องจริงนะคะที่คุณพ่อตั้งใจแล้วว่าจะกลับมาให้ได้นะคะ ส่วนเรื่องของกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษนะคะอันนี้เป็นสิทธิ ของผู้ต้องคดีความนะคะซึ่งมีขั้นตอนมีกระบวนการต่างๆที่ดิฉันขอไม่ก้าวล่วงนะคะแต่ก็เป็นสิทธิของผู้ที่มีคดีความทุกๆคนค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องว่าท่านป่วยจริงป่วยหลอกนะคะ เมื่อแพทย์วินิจฉัยนะคะว่าคุณพ่อมีอาการป่วยต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคะ ถ้าดิฉันจะบอกท่านว่าอ๋อคุณพ่อผู้อายุ70กว่า ป่วย ท่านจะเชื่อดิฉันเหรอคะไม่เชื่อนะคะ ป่วยจริงๆ70กว่าต้องได้รับการผ่าตัดพอดีช่วงที่โควิดเป็นโควิดหนักมากน้ำหนักลดไป10กว่ากิโลทำให้เกิดอาการผมร่วงมีสกาที่ปอดท่านเชื่อไหมคะไม่เชื่อ ถูกไหมคะ ถ้าจะบอกว่าการคนที่อายุ70 อัพไปแล้วเนี่ยต้องผ่าตัดและการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอายุ20กว่า30กว่า40กว่าท่านเชื่อไหมคะไม่เชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบว่าจะต้องอธิบายแบบไหนนะคะแต่ขณะนี้ค่ะเราก็มีการยื่นเรื่องตรวจสอบต่อแพทยสภานะคะเชื่อว่าผลสรุปออกมาในอีกไม่นานนี้นะคะก็จะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะยอมรับนะคะเพราะว่าจริงๆถามจากดิฉันอภิปรายดิฉันไปดิฉันตอบที่ท่านก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะคะอันนี้ก็ ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรนะคะ เมื่อมีกระบวนการตรวจสอบนะคะในกรณีของดร.ทักษิณนะคะในหน่วยงานต่างๆในฐานะลูกเองนะคะดิฉันห่วงใยแน่นอนดิฉันเป็นลูกสาวที่รักคุณพ่อนะคะถ้าต่างประเทศอาจจะเรียกว่า daddy's girl นะคะดิฉันเป็นอย่างนั้นเลย completely ค่ะ daddy's girl 100% นะคะ แล้วก็ ในฐานะของนายกรัฐมนตรีค่ะ ดิฉันไม่เคยใช้อำนาจ ไปแทรกแซงในหน่วยงานไหนๆเลย นะคะอย่าดูถูกข้าราชการไทย อย่าดูถูกระบบกระบวนการของราชการไทยนะคะบางทีในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันไม่เคยแทรกแซง กระบวนการเหล่านี้เลย นะคะ แล้วก็ตลอดการอภิปรายค่ะท่านสมาชิกนะคะก็มีการ เรียกร้องนะคะให้ดิฉันลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกท่านค่ะที่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ทุกท่านทำได้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านทำไม่ได้คือขอดิฉันลาออกจากความเป็นลูกสาวหรือความเป็นแม่ สิ่งนี้ดิฉันลาออกไม่ได้นะคะดิฉันก็พร้อมที่จะทำงานให้กับคนทุกกลุ่ม ทุกคนทุกจังหวัด ทุกที่นะคะเพราะว่าดิฉันสวมหมวกของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยดิฉันทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่และก็สุดความสามารถแน่นอนนะคะ ในขณะเดียวกันนั้นดิฉันก็ ในฐานะของลูกสาวดิฉันก็คือลูกสาวของดร.ทักษิณชินวัตรค่ะดิฉันพูดคำนี้ด้วยความภาคภูมิใจตั้งแต่ดิฉันสามารถพูดได้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแล้วก็พิสูจน์ที่ความสามารถของดิฉันนะคะและความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะหากจะ มีการวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายใดๆนะคะก็ขอให้วิจารณ์ในเรื่องของการทำงานก็น่าจะเป็นประโยชน์กว่าทั้งต่อสภาแห่งนี้แล้วก็ต่อประเทศของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ